สวัสดีครับอยู่กันในเกม Skill Legends Royale นะครับอ่ะวันนี้ฮะโดนแบนไปเรื่องของการหลบหลีก heal poison และก็ shield นะครับแล้วก็ว่าเราจะมีการยืนก็คือ เอช พี มี Sprite นะครับผมอยากลองเล่น Jungle Prophet ที่เป็น Sprite จังเลยลองดูกันหน่อย ตัวนี้ครับ passive ก็คือตัว Sprite เนี่ยจะลดความเสียหายได้มากขึ้นด้วยนะครับตามเลเวลของเราเลยก็ ulti จะเป็นรากไม้ทำ damage เป็นเวทนะซึ่งก็ปกติจะอยู่ได้สามวินาทีฮะแต่ถ้ามี Sprite อยู่ก็จะเพิ่มระยะเวลาเข้าไปหนึ่งวิต่อหนึ่งตัวฮะถ้าเรามีคอกาดที่เรียกได้หลายตัวก็อยู่ได้นานขึ้นนะสำหรับ ulti นะครับอ่ะสมบัติชิ้นแรกครับคงจะไม่พ้น Magical Poker ฮะผมชอบมากเลยมันเร่ง skill ได้ค่อนข้างดีไปสี่ดาวได้ง่ายนะครับถ้าไม่ได้ซ้ำเยอะนะ มีเรกโผล่มาดีครับเคยเล่นอยู่ Jungle Prophet ไปเข้าคู่กับเรกก็โหดอยู่แต่วันนี้ไม่มีพิษนะครับมันก็เลยแบบอาจจะไม่ได้โหดมากมายก็มีวูนฮะที่น่าเล่นอยู่นะครับมี Sprite มาช่วยแชร์ความเสียหายเอาวูนเนี่ยมาเป็น damage หลักก็ได้ซึ่งมันแก้ทางน้ำแข็งพอดีนะ ดูจากตัวแล้วฮะ basic ก็ค่อนข้างเยอะเลยครับเจ้าวัวนี่ก็ basic เอช พี นะครับ snipe ก็อาจจะ basic นะส่วนเจ้าหนูหิมะก็ basic นะครับสายตีค่อนข้างเยอะฮะ freeze ก็จะเป็นอะไรที่แก้ได้ดีครับอ่ะตรงนี้ฮะสู้ไหวไหมเหมือนจะไม่ไหวนะแพ้ไป ก็เดี๋ยวเราซื้อกันในสมบัติที่สองนะครับแน่นอนเดี๋ยวเราเน้นไปทาง Sprite ก่อนเพราะว่าเป็นตัวหลักเลย พยายามจะหาอะไรที่ไม่ได้ใช้ projectile ฮะถ้าเจอน้ำแข็งนะครับก็จะมีวูนนี่แหละที่ตอบโจทย์ที่สุดหรือไม่ก็ เอช พี ฮะซึ่ง เอช พี มันมี cri อยู่ก็ไป เอช พี ไซได้เอา เอช พี cri มาช่วยก็ได้เหมือนกันและตรงนี้เจอกับพลิกครับพลิกไม่แน่ใจไปทางวูนหรือเปล่าหรือจะมาทางเรกก็อาจจะไปสองสายก็ได้ฮะแต่เราก็สู้ไม่ไหวในตอนนี้นะไม่ได้ซื้อ skill เลย เจอกับเจ้าดูหิมะนะฮะตรงนี้ก็จะ basic freeze late game ก็จะทำ freeze รัวๆก็จะมีคนช่วยทำ freeze ให้สำหรับสาย basic ฮะอาจจะแพ้ทางเจ้าดูนี้หน่อยแต่ตัวนี้ก็แพ้ freeze ตัวเองเหมือนกันนะครับถ้าเจอ freeze มาตีช้าก็เอาไม่อยู่ โอเคครับรอบสุดท้ายฮะในการยังไม่ซื้อ skill นะฮะรอสมบัติที่สองอยู่แล้วเจอกับ sniper ฮะ sniper สาย ulti ก็มีนะแล้วแต่คนอยากจะเล่นวันนี้ก็มี ulti ด้วยก็ไม่แน่ใจจะเล่นสายไหนแต่ก็แพ้ไปฮะในตอนนี้ โอเคสมบัติที่สองฮะมี Magical Poker อันที่สองหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ใช้ตั๋วเลยแล้วกันแล้วก็ดูเหมือนจะไม่มีฮะผมไป Storage Shelf ก็ดีเหมือนกันเราจะได้รีเรกทิ้งไปนะครับกับจะได้เจอ Sprite ได้ง่ายๆด้วยมันมีสี่ช่องอะนะ อ่าสวยเลยครับได้รีฟรีมาออกมาเป็น Sprite เลย และเจอเป็น Wound Control ฮะ Sprite ทำ wound ได้เดี๋ยวไปที่ Sprite ก่อนฮะอย่างอื่นค่อยเติมกันที่หลังนะครับเน้นทาง Sprite ก่อนแล้วก็อ่าเอาความใหญ่กันหน่อยเป็น crit share เลือดจะเยอะขึ้นก็ตามค่า crit ที่เรามีฮะ ultimate control นะครับก็ skill ultimate เพิ่มประสิทธิภาพได้มากขึ้น crit share สองครับใหญ่ขึ้นไปนิดนึงฮะ freeze control ฮะทำ slow ได้แล้ว เจอ เอช พี ไม่เอา rage ไม่เอา เอช พี ไม่เอา freeze ไม่เอาแล้ว Sprite หายไปไหนหมดอ่ะมีเป็น Sprite Contact เนี่ย ได้ขึ้นดาวเรียบร้อยครับได้แชร์ได้มากขึ้นฮะแต่ Sprite มันหายไปเยอะมากจริงๆนะก็มีคนเล่นบ้างเล็กๆน้อยๆนี่ครับตรงนี้เจอกับพี่วัวฮะก็มี Sprite มาเหมือนกันครับซึ่งก็จะมี Attack Share ฮะที่จะทำให้ Sprite ใหญ่ขึ้นด้วยฮะถ้าเป็นสาย Basic Attack นะ ulti มาครับแลกๆกันไปฮะเหมือนว่าฝั่งเราจะไม่ไหวฮะ damage ยังไม่พอต้องรอ Sprite ให้สร้างสถานะมากกว่านี้ครับเป็น wound อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวลองสุ่มกันดูฮะมีอะไรน่าสนใจมี Dead Barrel ฮะไม่รู้จะระเบิดหรือเปล่าในวันนี้นะถ้าใหญ่เกินไปก็ไม่ระเบิด Sprite Contact ฮะเพิ่มความใหญ่เข้าไปครับซึ่งวันนี้มันไม่มีฮิวไงถ้าแชร์ได้ไม่ดีจริงฮะ Sprite ไม่ตายเราจะตายก่อนนะครับอ่ะ Wound Control ขั้นสองฮะตอนนี้ขึ้นดาวเรียบร้อย call guard ได้ฟรีมา ส่วน skill ที่ออกมาฮะอาจจะเป็น Sprite Marble ฮะเอามาช่วยยิงสักหน่อย call guard มันก็ได้ยื้อๆเฉยๆฮะผมไม่มีอะไร damage เลยตอนเนี้ย Wound Control ก็ยังน้อยครับทำ wound ได้ไม่เยอะเท่าไหร่มีแค่ขั้นสองขั้นเองและเจอกับตัวใหม่ฮะสาย ulti นะครับก็จะเร่ง Energy ได้ตามค่า rage ด้วยนะยิ่งมี rage เยอะก็ได้ Energy มาเยอะ skill ได้เร็วครับและเหมือนว่าจะมี skill rare แล้วนะฮะเร่ง Energy ขึ้นมาไม่ไหวสู้ไม่ได้เลยในตอนนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปที่ Sprite Marble ดีกว่าฮะเอามาช่วยยิงสักหน่อยผมขาด damage มากๆเลยผมมีแต่ของยืนนะครับแล้วก็มา rage reclaim ครับเมื่อ Sprite ตายก็จะได้รับแต้ม rage ขึ้นมาและก็มาเป็น Wound Control อันที่สามนะครับค่อยซื้อกันในรอบหน้า เจอกับ ดี วาย Warrior นะฮะ โอ้สายตีเร็วมาครับแม้ว่าวันนี้จะมี freeze แต่ ดี วาย ก็ยัดมาก่อนเลยผมสามารถหา freeze ได้จากตัว Sprite นี้ครับแต่ตอนนี้คือ เอช พี ไม่พอฮะแชร์ไม่ทันนะตีรัวขนาดนี้ มันไม่มีทั้งโล่ไม่มีทั้งฮิวฮะทะลุเข้าตัวเราทั้งนั้นเลยฮะแชร์ได้นิดเดียวอาจจะไปทาง wound ไม่ได้แล้วผมต้องไปเติม เอช พี แทนฮะและได้ skill ฟรีเป็น Sprite Marble ฮะสวยเลยขั้นที่สองเรียบร้อยนี่ครับอ่ะ Wound Control ฮะสุดเรียบร้อยเหมือนกันและก็ Attack Share ฮะใหญ่ขึ้นตามค่า Attack ของเรา รอบนี้ครับเจอกับพี่วัวนะฮะดูสิว่าไหวแล้วหรือยังมี เอช พี Sprite ด้วยฝั่งนู้นฮะอ่ะเรามี Sprite ยิงได้ครับแต่ก็ติด Sprite ฝั่งนู้นเล็กน้อย โอ้โหครึ่งหลอดแล้วไม่น่าจะรอดแพ้อยู่ เก้าแต้มสุดท้ายแล้วเนี่ยรอบที่เก้าฮะอ่ะ Sprite Marble ฮะขั้นสามต่อด้วย Freeze Control ครับขั้นสามเช่นเดียวนะตอนนี้ใกล้สี่ดาวสี่ดาวก็ไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่ามันก็ได้แค่ถึกแล้วก็ Twin Sprite มาแต่ผมว่าเราดึงคอกาดดีกว่านะครับ Twin Sprite ค่อยไปดึงกันตอนสี่สิบก็ได้คิดว่าไม่น่าจะหายากเท่าไหร่สำหรับสาย Sprite เพราะว่าไม่มีใครเล่นเลย ปัญหาก็คือเลือดเรามีน้อยฮะมันแชร์ได้ก็จริงอ่ะแต่มันก็คือถังเลือดเรามีน้อยฮะโล่ก็ไม่มีฮิวไม่มีฮะเล่น Sprite ไม่ค่อยคุ้มอ่ะนะเกมนี้ไปเติม เอช พี จะคุ้มกว่านะครับผมนึกว่าเอาลง Jungle Prophet มาจะช่วยแชร์ได้เยอะแต่ก็ไม่พอนะครับเลือดไม่พอถังเลือดไม่พออาจจะไปต่อวูนไม่ไหวผมไม่เติมเลือดก่อนดีกว่านะฮะอ่ะตรงนี้เจอกับพลิกครับพอจะไหวไหม ulti มาครับทำ damage เวทไปและยิงคลิปพอดีชนะเลย เลือดแล้วต้องเติมเลือดแล้วอ่ามี Goblin Glider พอดีนะครับได้ใช้แหละ โอเคครับมาเป็นคอกาดเนี่ยสี่สิบคงไม่น่ายากและคอกาดขั้นที่สามครับเรียบร้อยอีกหนึ่ง skill เท่านั้นและก็ เอช พี แชร์ครับไปฮะสี่ดาวเจอเป็น Twin Spike การันตีเลยครับกับตอนนี้มีเป็น Freeze Control ฮะเติมอีกสักหนึ่ง skill ได้ skill ฟรีเป็น Spike Contact ครับ มีแต่ยืนมีแต่แชร์อย่างเดียวฮะตอนนี้ก็ใหญ่อย่างเดียวครับ Spike ไม่แตกนะตัวเราจะแตกก่อนเพราะงั้นผมอาจจะต้องเติม เอช พี นะฮะมันไม่มี heal มันไม่มีโล่ Death Barrel ไม่ได้ใช้งานเลย ดีหน่อยได้ Spike Marble มาเต็มเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราเติมเลือดเนี่ยไปที่ เอช พี กันบ้างและเจอเป็น Death Barrel คงไม่ดึงครับผมเอาแค่ เอช พี แล้วกันเพราะว่ามันไม่แตกมันไม่ตาย Spike ตอนนี้ก็ใหญ่แล้วฮะคงจะไม่จำเป็นนะครับผมไป เอช พี ให้มันสี่ดาวแล้วเอากันตายได้สักทีหนึ่งน่าจะคุ้มกว่า อ่ะ เอช พี Wound ครับขึ้นดาวเรียบร้อยเลือดตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ สุ่มกันนิดเจอ Sprite อีกแล้ว รอบนี้ครับเจอกับ Sniper นะฮะเลือด สองพัน กว่าและยิงบารัวๆฮะด้วย Basic Attack นะครับติดคลีรัวๆอ่ะมี freeze ด้วย ulti ก็มารัวๆครับแต่ยังพอสู้ได้อยู่โอ้โหหลายลูกหลายลูก Sprite Marble แบกไป ความใหญ่คงไม่เติมฮะแค่นี้ก็ไม่แตกเลยครับตัวเราจะแตกก่อนเพราะงั้นผมจะเติม เอช พี ก่อน มาอีกแล้ว Spike วันนี้ไม่มีคนเล่นจริงๆนะมีแต่เติมกันนิดๆหน่อยๆไม่ใช่สายหลักและ Spike มารัวๆจริงๆฮะผมเติมไปมันก็ค่าเท่าเดิมอ่ะมันไม่แตกนะไม่มีผลอะไรอ่ะได้ เอช พี Boost มาครับเป็น skill ฟรีก็ดีเลย เก็บตังค์สองร้อยฮะเดี๋ยวไปสุ่มกันต่อนะครับรอดูว่าจะแพ้ใครอีกหรือไม่ตอนนี้เรามี Goblin Glider นะฮะก็พอจะฮิวได้หน่อยแล้วก็เจอพี่วัวฮะ Spike เราเล็กลงนะครับเหมือนจะโดนตัดมาเล็กน้อยแต่ก็จะเห็นได้ว่าเลือดเราจะหมดก่อนที่ Spike ตายครับเพราะงั้นความใหญ่ไม่ต้องเติมเลย ขนาดนี้ก็โอเคแล้วฮะพอจะเล่นได้ไปเติมอย่างอื่นดีกว่านะครับแล้วโหรัวๆนะฮะเจอสาย spike โผล่มารัวไป เอช พี Charge นะครับก็ไป เอช พี อ่ะ Magic Defense ไปได้กันเวทมันหน่อยครับช่วยถึกมันนิดฮะ Attack Share ช่างมันเอาเป็นนี่ดีกว่า เอช พี Robustness นะครับทุกๆสี่ร้อย เอช พี ที่เราเสียไปฮะจะได้เพิ่ม damage มา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ไป combo ขั้วคอกาดหรือว่า skill ทองของ เอช พี ก็ได้นี่ฮะอ่ะตรงนี้ค่อยดึงกันนะครับไม่มีตังค์แล้วจะดึง Magic Defense ฮะเอามาช่วยยืน รอบนี้ครับเจอกับตัวใหม่นี่ฮะก็ถ้าชนะก็จบได้เลยฮะเป็นสาย ulti และก็เรกนะตีมารัวๆครับมี spike ช่วยแชร์นะฮะตอนนี้สามลูกสี่ลูกเรียบร้อยและชนะไป มาเดี๋ยวเราเติมยืนก่อนดีกว่าเมื่อกี้ก็เกือบเกือบลงไปนอนเหมือนกันนะครับโดนเวทรัวๆและ เอช พี ได้ เอช พี Cell มาครับได้ขโมยเลือดมาเล็กน้อยฮะต่อด้วยอ่ะ เอช พี Wound นะครับผมคงจะไม่ปล่อยแพ้แล้วมั้งสิบสองแต้มฮะตอนนี้อันดับสามนะครับแตกไปสองถ้าแพ้ทีก็คือมีโอกาสแตกได้เลยอ่ะคงไม่แตกดีกว่า รอบนี้เจอกับ ดี วาย Warrior นะครับดูสิว่าสู้ได้หรือเปล่าเลือด สามพันหกร้อย เลยนะฮะกับตีมารัวๆฮะทำ freeze ก็ไม่ทันนะฝั่งนู้นทำ freeze ได้เยอะกว่าเราอีกจริงๆเราควรจะทำ freeze ได้มากกว่าแล้วอ่ะ ulti ไปครับตอดตอดเรียบร้อยโอ้โห ได้แชร์เยอะได้แชร์เยอะ เอช พี โรบัสเดได้ใช้งานเลยฮะงี้อ่ะเดี๋ยวไป เอช พี กันต่อนะครับต้องการ เอช พี ให้สี่ดาวหรือว่าสามดาวก็ได้ขอ skill ทองด้วยจะดีมากไป combo กับ เอช พี Robustness ดีครับ แล้วก็ เอช พี Rage ฮะเติมมานิดนึง เจอเป็นเรกไม่เอาตอนนี้สี่คนสุดท้ายแล้วนะครับสุ่มกันหน่อยดีกว่าอ่า เอช พี Rampage ครับขึ้นดาวเรียบร้อยสามดาวแล้วฮะเลือดขึ้นมาเป็น สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ฮะกับเดี๋ยวเราเติม เอช พี Robustness ต่อกันนิดหนึ่งในรอบต่อไป เจอกับพี่วัวเนี่ยนะพี่วัวเราสู้ได้เปล่าเลือด สามพันเจ็ดร้อย เลยฮะปามายับยับมี skill ทองของ Basic Attack นะฮะแล้วก็เหมือนจะไม่ไหวฮะโอ้โหแพ้วัว ส่วนตัวอื่นก็ basic หมดเลยนะครับเท่ากับว่าไม่มีใครช่วยผมแก้เลยฮะน้ำแข็ง อ่ะ เอช พี Robustness ก่อนเลยฮะ โผล่มา spike ไม่เติมเลยครับและก็เรียบร้อย skill ทองมีกันตายได้แล้วฮะครั้งหนึ่งอ่ะตรงนี้เราได้ skill ฟรีพอดีงั้นเดี๋ยวผมไปเติม เอช พี Rampage หรือว่า crit boost ดีกว่ามั้ง crit boost ดีกว่า spike เราจะได้ยิงมันมีโอกาสได้ crit ด้วย และมี crit อีกไหมอยากไปเล่นสาย crit เหมือนกันนะครับเราจะได้ยิงได้แรงมากขึ้นนะตอนนี้การยืนของเราอย่างน้อยเนี่ยมีการตายได้ทิ้งแล้วแต่ก็ไม่มี เจอกับสไนครับไหวหรือเปล่าไม่ไหวก็จบเลยนะฮะหกแต้มสุดท้ายเลยครับสไนยิงมารัวๆคิรัวๆเหมือนกันครับเราทำ freeze ไปเหมือนจะไม่ทันฮะไม่ทันได้ slow และลงหัวนะฮะสำหรับ ultimate สวนกลับด้วยรากไม้ครับและเรียบร้อยเลย สามคนสุดท้ายครับพี่วัวแตกไปแล้วผมเติมนี่ฮะ Freeze Spike นะครับเอามา slow ทั้งสอง basic attack ที่เราจะเจอฮะอ่ะ เอช พี โรบัสเฮขั้นที่สามครับก็จะแรงมากขึ้นที่สาย Sprite เดี๋ยวเราข้ามไปนะ โอเคครับ Magic Defense ขั้นสามครับก็มากันหอกของ ดี วาย Warrior ได้นะเป็น ultimate มีเก้าแต้มครับ ดี วาย ตีเจ็ดครับก็ยังรอดอยู่นะถ้าแพ้นะครับลองดูกันตอนนี้มีการตายแล้วแต่ ดี วาย นี่คือ สี่พันสี่ร้อย ฮะสำหรับ เอช พี และตอนนี้หมดครับเลือดครับโอ้โหก่อนตายทำ freeze ได้ดีอยู่นะครับก็ทำให้ projectile เนี่ยเข้ามาช้าลง อ่ะกันเวทกันต่อเลยเผลอๆเนี่ยผมไปกันที่สี่ดาวได้อยู่เหมือนกันนะขาดอีกสาม skill แล้วเดี๋ยวเรามี skill ฟรีฮะจากโป๊กเกอร์ได้อีกนะครับถามว่าทำเอาอะไรก็เอาเลือดฮะอย่างน้อยเนี่ยสี่ดาวมันน่าจะได้ สามพัน อยู่ และเจอกับตัวจริงเลยฮะเมื่อกี้เจอทีม Ghost มาทีมโคลนมาลองดูว่าไหวเหมือนเดิมหรือเปล่าแล้วปามายับยับรัวรัวฮะต่อไปเราก็เพียบเลยฮะ Death Barrier บอกเลยว่าไม่ได้ใช้ฮะกันตายทำงานครับและก็เรียบร้อยฮะไม่ไหวถ้าไปสี่ดาวได้ก็ไม่แน่นะครับเลือดเราจะมีมากขึ้น เจ็ดร้อยแต้มฮะเดี๋ยวเราสุ่มหาเลือดกันก่อนฮะมีเป็น เอช พี Boost ครับจัดไปได้เลือดมาเป็น สองพันสามร้อย เอช พี Strike ฮะก็ทำ damage เรื่อยๆทุกๆสองวินาทีฮะตาม Max เอช พี และมี เอช พี Feed ครับจัดไปครับเอามาช่วยลดการโจมตีฮะให้ slow มากขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นเลเวลนะฮะเพื่อให้ passive เนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นเพราะว่า Sprite จะแชร์ข่าวสารมากขึ้นตามเลเวลของเราได้ด้วยนะครับอ่ะเป็น cri ฮะเติมขึ้นมาให้มันขึ้นดาวเฉยๆเลือดจะได้เยอะขึ้นมาครับกับ passive เนี่ยจะได้ลดความเสียหายได้มากขึ้นด้วยตามเลเวลเนาะ โอเคครับแพ้ไม่ได้ฮะลองดูกันครับ slow ไม่ทันนะฝั่งนู้น slow มากกว่าเราอีกเรามีแค่การแชร์การยืนเนี่ยทรงจำไม่รอดครับเลือดหมดเดี๋ยวมีก๊อกสองโผล่มานิดนึงฮะและชนะเลย พี Battle Feed ฮะของมันต้องมีนะครับเอาอะไรที่มันเกี่ยวเกี่ยวกับ feat มาเลยดีกันนะฮะตอนนี้ สาม เอ็กซ์ พี สุดท้ายจะไปลงอะไรครับมีแค่สามร้อยก็มาที่ครับ Fury Feed ดีครับ Fury เราจะขึ้นแล้วนะฮะแค่หนึ่งดาวมีดาบหักฮะจัดสักหน่อยเลยกันกับตอนนี้ Fury Feed สองนะครับ จบเรียบร้อยครับก็ถ้าเราแพ้ก็แพ้นะฮะถ้าเราชนะก็จบเหมือนกันไหนดูซิมีอะไรบ้างอ๋อมีเติมนะครับแต่เติมก็ตายอยู่ดีเพราะว่าเราตีเจ็ดครับก็จะพอดีฮะอีกทั้งตัวดีวายเนี่ยมันโดนแรงขึ้นอีกหนึ่งนะครับยังไงก็จบในรอบนี้ มาลองดูครับรอบสุดท้ายครับเปิดมาเราก็ทำน้ำแข็งไปครับก็แลกๆกันไปมี เอช พี Strike มาช่วยเล็กน้อยครับแต่ก็แข็งไม่ทันเขาฮะเขาแข็งมากกว่าแต่ก็ได้ ulti นะฮะมาช่วยทำ damage ครับและตอนนี้ เอช พี หมดไปแล้วหลอดหนึ่งกับชนะเรียบร้อยเลยครับโอเคฮะวันนี้อยู่กันกับลุง Jungle Prophet ครับสายถึกครับมีแต่ skill ยืนทั้งคู่เลยฮะเป็น เอช พี และก็สไปร์นะสไปร์วันนี้ก็แบกจัดๆเลยครับด้วยสไปร์มาเบิลครับได้ยิงได้แรงครับอัพมาเป็นขั้นสามน่าจะไป combo กับ เอช พี โรบัสเซได้ด้วยยิงเลือดน้อยยิ่งแรงอะไรประมาณนี้นะอ่ะแชร์ไปทั้งหมด เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับกับเลือดตัวสไปร์ตัวใหญ่สุดก็คือ สามพันหกร้อยแปดสิบห้า นะครับก็ค่อนข้างเยอะเลยเยอะกว่าเราอีกส่วน skill ในวันนี้ฮะก็ประมาณนี้ฮะหลักๆก็เน้นไปที่สไปร์ก่อนครับมีจุดเกือบเต็มแทบจะทุกจุดนะถ้าผมซื้อก็คือได้อะแต่ผมไม่ซื้อเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรซื้อ skill ที่ใช้ดีกว่าฮะก็เป็น เอช พี ขึ้นมาสี่ดาวพอดีนะครับได้เลือดเยอะขึ้นได้กันตายจาก skill ทองนะเมื่อกี้ก็พลิกได้ด้วย skill ทองเนี่ยแหละครับอ่ะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับและขอบคุณผู้สนับสนุนตามรายชื่อบนหน้าจอนี้เลยขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ